สวัสดีครับ ผมนายภูริทัต เกษตรศิลป์นะครับ ห้อง MMT วันนี้จะมา present เรื่องการคำนวณแรงเฉือนและแรงอัดด้วยโปรแกรม SUT structor นะครับ โดยใช้ Howe truss นะครับ ทำเป็นสะพาน เส้นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ คือน้ำหนักที่กระทำบนสะพานนะครับ ที่ผมใช้คือ 3 กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ โอเคครับ แกนที่ผมจะนำเสนอมีทั้งหมด 4 แกนนะครับ คือ M6 M11 M12 และ M22 นะครับ จุดหมุนทางซ้ายผมใช้เป็น Pin Support นะครับ จุดหมุนทางขวาผมใช้เป็น Roller Support นะครับ ความยาวของเส้นทุกเส้นนะครับ ผมใช้เป็น 2 เมตรนะครับ เราจะมาดูค่าแรงเฉือน แรงเค้นเฉือน และแรงเค้นอัดนะครับ เลือกใช้Design Envelope แป๊บนึงนะครับ แรงที่ผมใช้คือ M6 นะครับ M6 ค่า Max Compression 0.00 นะครับ Max Tension 40.61 นะครับ Max Shear 8.33 นะครับ Max Moment บวก 4.54 นะครับ Max Moment ลบ 7.01 นะครับ แล้วก็ M11 นะครับ Max Compression 0.00 นะครับ Max Tension 16.04 นะครับ Max Shear 0.10 นะครับ Max Moment บวก 0.28 นะครับ Max Moment ลบ 0.24 นะครับ M10 M12 นะครับ Max Compression 56.88 นะครับ Max Tension 0.00 นะครับ Max Shear 0.56 นะครับ Max Moment 2.88 นะครับ โมเมนต์บวก Max Moment ลบ 1.06 นะครับ M22 นะครับ Max Compression 63.92 นะครับ Max Tension 0.00 นะครับ Max Shear 0.29 นะครับ Max Moment บวก 0.81 นะครับ Max Moment ลบ 0.64 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูค่า Shear Force Diagram กันนะครับ ชิ้นส่วนที่เราเลือกนะครับ M6 นะครับ M6 8.33 นะครับ M11 ลบ 0.10 นะครับ M12 0.56 นะครับ M22 ลบ 0.29 นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากรู้ค่าของโมเมนต์คลิก M นะครับ M11 เอ้ยไม่ใช่ M6 นะครับ ลบ 7.01 นะครับ M11 0.28 นะครับ M12 ลบ 1.06 นะครับ M22 0.81 นะครับ แล้วเราจะดูค่า ดูทั้งหมดนะครับ กด ตัวไหนนะ นี่ ตัวนี้ show maximum volume นี่นะครับ ขอบคุณครับ